สวัสดีครับพี่น้องผมอยู่กับพี่เดย์แล้วก็พ่อแดงนะครับวันนี้ เราเป็นตัวแทนของคริสตจักรสุริยะชัยพรนะครับมาเยี่ยมพี่เดย์นะครับตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับส่วนคุณพ่อเนี่ยคุณหมอก็มีข่าวดี ว่าให้ยาที่แบบว่าขยายไปไม่ต้องมาทุกๆเดือนละครั้งนี้3
ครับ
เดือน
3 เดือน
แล้วคุณหมอก็บอกว่าอาการดีขึ้นนะครับก็ ขอบคุณพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อพี่เดย์แล้วก็เผื่อคุณพ่อแดงด้วยนะครับ วันหลังจะเชิญพี่น้องได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่ครับสวนสวยมากเลย นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เดย์เลี้ยงกาแฟผม ชิมให้ดูเลยนะครับก็ในนามของคริสตจักรนะครับจะขอมอบสุขสันต์วัน คริสต์มาสอ๋อพี่เดย์ชื่อจริงนพมาศเหรอครับ
ใช่ใช่
งบประมาณ
อ๋อ
เกิ
แสน
ดวันลอยกระทง
อ๋อเกิดวันลอยกระทง
เอ้ย เออเป็นนางนพมาศใช่
พฤศจิกา
วันที่ 9
ใช่
อันนี้ตุล
พฤศจิกา
ตุลา
า 9 พฤศจิกานะครับโอเค ก็ในนี้มีกระติกน้ำสามารถใส่น้ำร้อนได้แล้วก็โอวัลตินนะครับขอพระเจ้า
ค่ะ ครับ
ครับผม
อวยพรนะคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ับ
ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้ เป็นน้านูนฝากมาจากทหารหัวหน้าน้านูนให้มาครับขอพระเจ้าอวยพร
อ่า ค่ะขอบคุณมากค่
ครับ
ครับ
ะ
ผมขอบคุณ
ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรเนาะ
ครับ
ก็คิดจากคงคิดถึงพี่เดย์กับพ่อแดงนะครับก็ตอนนี้สบายขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรานัดกันถ้าวันไหนพี่เดย์ว่าง ปกติพี่เดย์ก็ไปค้าขายด้วยใช่ไหมครับ
ไป ส่วนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนละก็จะมีออกบูธที่ถนนคนเดินด้วยแล้วเดี๋ยวมีงาน
อืม อ๋อสมัยก่อนไปต่างประเทศเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ตั้งแต่โควิดมาก็ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ไปบ้างบ่ไปบ้าง
ค่ะ
ผมขอถามหน่อยพี่เดย์ทำไอ้พวกเจวเวลรี่พวกของประดับแบบนี้ใช่ไหมมีโรงงานหรือยังไง
อ่ามีคนงานทำอยู่ที่สันกำแพง
อ๋อเป็นของพี่เดย์เลยเหรอโอ้โหสุดยอด
ใช่ แต่ ไม่ใช่จิวเวลรี่แต่เป็นงาน
งาน
หัตถกรรมงาน handmade ที่ทำจากไม้มะม่วง
หัตถกรรม อ๋อ อ๋อ
เมื่อก่อนนี้จะฮิตกันมากแต่เดี๋ยวนี้มันก็มันอยู่ในมันเหมือนกับอยู่ใน cycle ของรอบอะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนเนี้ยเขาก็จะแบบว่าไปฮิตกันหินเรื่องหินสีเรื่องไม้ก็จะเป็นขาลงอะไรอย่างเงี้ย
โรงงานอยู่สันกำแพงใช่ไหม
ใช่
โอเควันหลังเราต้องไปศึกษาหาความรู้ เพื่อจะเป็นช่องทางนะครับช่วยพี่เดย์ด้วยกระจายรายได้แล้วก็เป็นน้องๆอนุชนที่สนใจมาฝึกงานมาเรียนรู้กับ พี่เดย์ได้ส่วนพ่อนี่ก็ปลูกต้นไม้แบบเยอะมากเลยนะครับ ไม่ตายเลย
รดน้ำทุกวัน
รดน้ำทุกวันโอ้โหแค่รดก็อิดแล้วนะเนี่ย
ตาย <laughs>
ใช้เวลา
โอ้
มี
เป็นชั่วโมงเนาะ
เป็น พวกเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ
ต้องเปลี่ยนดิน
อืม อืม
แต่บางครั้งพ่อก็ปล่อยไอ้เปิดเครื่องใหญ่สปริงเกอร์บ้าง
ใช่ช่วยกันเนาะ
ที่ต้นไม้มันที่มันต้นใหญ่อ่ะ
นะครับถ้าเกิดพี่น้องอยากจะแข็งแรงเหมือนพ่อแดงเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้ความลับพ่อแดงต้องมาเรียนรู้ความลับคนไรขับจักรยานไปถึงลำปางได้โอ้โห
ไป ลาวด้วยนะ
เอา
ไปออกเชียงของ
เริ่มจากไหนเริ่มจากไหน
ประเทศลาวไป เริ่มจาก เชียงแสนเชียงของ
โอ้โห
ปั่นเข้าเชียงของจากเชียงแสนเอารถยนต์ไว้ที่
อ้าว
เอารถยนต์
เชียงแสน
แล้วต้องมีพาสปอร์ตหรือเปล่า
ไป
มี
อ๋อมีด้วยโอ้โห
ครับ ตอน
สุดยอด
ที่เขาเปิดสะพานเชียงของอ่ะพระเทพไปเปิดอ่ะวันนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อวันนั้นเลย
พอข้ามวันนั้น
อ๋อ
ไปด้วยกัน3 คน
เอาแล้วเอาแล้ว
ทีแรกตั้งใจจะไปถึงหลวงพระบางนะจากเชียงของข้ามตรงนั้นนะมันใช้เวลา6 วันปั่นไปนะ
โอ้โห
ถึงหลวงพระบางพอดีไอ้ ที่ไปเด็กไปด้วยมันเอาจักรยานไปเสีย
อ่า
ไอ้แตะที่ใส่บรรทุกของด้านหลังมันหัก
หัก
มันบรรทุก
อ่า
ของพัดสัมภาระเยอะ
อะไรเปลี่ยน
แล้วมันไป ตกหลุมไง แล้วมันกระแทกแล้วมันแตะมันหักมันก็พากันกลับ
มันอ่า
ไปได้3 วันข้ามเข้าไป
อ่า
เสียดายเหมือนกันไม่ถึงหลวงพระบาง
อ่า เสียดายเนาะโอเค ครับตอนนี้ก็ผมขออนุญาตอธิษฐานเผื่อพ่อ
ครับ
แล้วก็ พี่เดย์นะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระพรอนุดมของพระเจ้ามายังบ้านหลังนี้ครับแล้วขอช่วยเหลือ พ่อแดงที่ร่างกายจะฟื้นฟูสมรรถภาพขอบคุณพระเจ้าที่คุณหมอได้เข้าใจว่าพระเจ้ากำลังทำการรักษาแล้ว ขอเชื้อร้ายขอสิ่งต่างๆนั้นจะหลุดออกไปในนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้พ่อแดงมีสันติสุขมีเสียงหัวเราะตลอดเวลาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกวันที่ปั่นจักรยานหรือว่ารดน้ำต้นไม้ให้มีสันติสุขไม่มีความทุกข์เลยมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะเมื่อตอนที่เขาอยู่กับลูกสาวแล้วขอพระเจ้าผูกพันเขาไว้ให้แข็งแรงรวมถึงพี่เดย์ด้วย ให้อาการโควิดนี้ได้หลุดหายออกไปเลยพระองค์เจ้าข้าเขามีภูมิต้านทานเขาจะแข็งแรงและก็ไม่กลับมาเป็นอีกรวมถึง การเงินการดำเนินชีวิตโรงงานที่จะมี สิ่งต่างๆที่ออกไปขายด้วยขอพระเจ้าเลี้ยงดูครอบครัวนี้ด้วยพระองค์เจ้าข้าปกป้องจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดรวมถึงการอวยพรให้มีสุขภาพจิตใจจิตวิญญาณที่แข็งแรง เราขอบคุณพระเจ้าแล้วสำหรับการเป็นพยานสำหรับทั้งสองคนที่ชื่นชมยินดีในเวลานี้เรามาเยี่ยมเยียนและขอพระเจ้าอวยพรมากมายทุกด้านอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
นขอบคุณ
ขอบคุณครับครับ แล้วว่าเราจะไปที่ไหนอีกนะครับก็เดี๋ยวขอติดตามในไลน์ของคริสตจักรนะครับวันนี้ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ